สวัสดีค่ะ อุ้ยนะคะ เป็นกรรมการบริษัท Taperworks นะคะนำเข้าและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ outdoor และของตกแต่งบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณอุ้ยสวัสดีครับวันนี้กลับมาติดตามผลแล้วก็กลับมาเยี่ยมก็เลยมีดอกไม้มาฝาก
สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ
นะครับพอดีพาหมูเข้ามาติดตามผลหลังจากที่เรามาแนะนำว่าแก้ปัญหายังไงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
น้ำมันคือว่าน่าจะปกติอะค่ะแล้วก็จากที่คุณหมูสอนอุ้ยดูกราฟเข้าดูมอนิเตอร์อะไรใดๆตอนนี้ก็คือกราฟไม่เป็นแบบที่ครั้งก่อนที่เราดูกันแล้ว
ครับ หลังจากที่คุณอุ้ยเนี่ยมีนโยบายให้มีการเปลี่ยนที่จอดรถนะครับเดี๋ยวผมเปิดกราฟให้ดูอันนี้คือกราฟที่เป็นการใช้งานจากการขับรถปกติไม่มีกราฟตกลงแล้วเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันหายไปเหมือนช่วงเดือนสิงหาคะแนนออกมาค่อนข้างดีเลยครับเกือบเต็มเลยครับผมเขารักษาพื้นฐานในการขับรถได้ดีมากตัวน้ำมันตอนนี้กราฟที่เราดูมันเป็นกราฟที่เกิดจากการใช้งานรถจริงๆไม่มีการนำออกก็คือเส้นของกราฟเนี่ยค่อยๆลดลงตามการใช้งานของรถเป็นปกติ
ก็ลองเปิดดูเองซึ่งใช้งานง่ายมาก
ครับผม
แสดงว่าโอเคการแก้ไขปัญหาของเราได้ผล การติด TELETEC ที่คุณอุ้ยตัดสินใจเลือกให้เราติด TELETEC ในรถ4ล้อ NL เนาะเพราะปกติ
ใช่
TELETEC อะลูกค้าจะติดใน10ล้อขึ้นไปคุณอุ้ยเอาตัวนี้เข้ามาช่วยติดใน4ล้อก็แสดงว่าเล็งเห็นถึงน่าจะได้ประโยชน์จากตัว TELETEC
น้องคนขับเนี่ยก่อนหน้าเขาขับกระบะเนาะส่งของมาก่อนแล้ว
ครับ
ครับ
เรารู้ว่าเขาเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว
ครับ
แต่ตอนที่เราตัดสินใจซื้อรถคันนี้เนื่องจากว่ารถกระบะที่เขามีอยู่มันจุได้ไม่มากพอเราก็เลยได้พื้นที่ในการส่งของเยอะขึ้นรอบในการส่งของดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยเพราะว่าเราไม่ต้องกลับมาวิ่งเอาของอีกด้วยคันนี้ปกติเขาขับไม่เกิน80
อืม 80
ตั้งไว้
ก็เตือนมาในมือถือด้วยเลยค่ะว่าคนนี้ขับเร็วอุ้ยก็จะแบบรีบไลน์ไปบอกน้องว่าไม่ต้องขับเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
ทาง
แสดงว่าทั้งรถทั้งระบบ
ผู้ใช้งานอยู่แล้ว
TELETEC ของเราอ่ะตอบโจทย์ของคุณอุ้ยได้ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
สามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ด้วย
แก้ไขปัญหาได้แล้วก็
ครับ
ทำให้ลดต้นทุนใช่ลดต้นทุนการขนส่งก็เอาตรงนี้ไปเพิ่มในตัวกำไรของกิจการคุณอุ้ย
ใช่
ใช่
ได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ช่วยได้มากเลย
นะ ดีดีก็ยินดีด้วยที่แก้ปัญหาได้แล้วก็
ดี ครับ
กลับมา ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ
หวังว่าจะมีคันต่อไป
หวังว่าครับก็พร้อมที่จะเสนอเข้ามาถ้าเกิดว่ากิจการคุณอุ้ยขยายแล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องรถเพิ่มเติมก็วันนี้ไม่รบกวนคุณอุ้ยแหละ
ได้ครับ
นะครับก็มีอะไรสามารถแจ้งมาได้เสมอนะครับ
ใช่
ขอบคุณมากเลย
คร
คัรับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ตั้งอยู่ที่บางนาตราดกิโลเมตรที่ 2 นะคะ ขาออกค่ะ สามารถติดตามบริษัทได้ทาง IG นะคะ Taperworks ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะ